เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda City ครับ City ปี 05 กับราคาถูกๆเพียง 79,000 บาทเท่านั้นเอง สีสวยใสครับราคาถูก เครื่องเกียร์ดีสดๆครับไม่เคยแก๊ส เครื่องดีเดินนิ่ง เกียร์ดีเช่นกันครับไม่มีปัญหาวิ่งทางไกลสบายๆ ช่วงล่างดียางดอกเต็ม เป็นดิสเบรก2ล้อนะครับ อีก2ล้อก็เป็นดัมเบรกนะครับคันนี้แม็กขอบ15เดิมๆสวยๆสีสันสวยงามภายในก็ยังสวยครับเบาะผ้าแอร์เย็น มีกุญแจรีโมทให้ด้วยหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนัก สวยๆเงาๆเงี้ยครับถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สนใจไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อน พิกัดดูรถอยู่นครปฐมนะครับนครปฐมราคานี้สามารถต่อรองกันได้ ต่อรองได้พอสมเหตุสมผลนะครับ มีเครื่องเล่นเสียงโซนี่ภายในสะอาดกระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ตัดแผงสีครีมนะครับเบาะสีครีมแผง control สีครีมตัดดำ สวยๆครับ ไม่ขาดไม่โทรมครับห้องโดยสารสะอาดสะอ้าน ดิสเบรกหน้าครับคันนี้ ห้องเครื่องเดิมๆสะอาดเช่นกันเข็บซอกหลืบเดิมๆสนใจ สายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ